เว้ย เอาสิคือตลกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับเนี่ยครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้พี่น้องสู่ผู้สุคนที่ติดตามและก็รับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้ครับ งานเขาครับ งานเขาพี่คำมอสนะครับ ผมมาแล้วอะ มาอยู่กับบอสโจ ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ เมื่อก่อน กะ ขออนุญาตล่าไปเคลียร์งานที่รับไว้ นะครับ มีประมาณ 6-7 งาน นะครับ งานสุดท้ายก็น่าจะเป็นพฤษภานะครับ มี 1 วัน นะครับ ตามที่ผมเคยได้บอกข่าวไป นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ครับ งานเขาจนได้ เราสิได้เล่น MV พี่น้อง นะครับ ดีใจน้ำครับดีใจน้ำผีคำมอดนะครับ ดีใจน้ำผีคำมอด เราสิได้เป็นพระเอก MV ร่วมกับ พระเอก เอ็ดดี้ครับ ซึ่งพระเอกเอ็ดดี้เนี่ย ก็สิได้เป็น พระเอกประจำวงใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยคือเราได้ว่างตัวไว้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือถ้ามีกำลังเสริมทัพเข้ามานะครับ เป็นที่ สำหรับ ผู้ที่จะไปอยู่วง ใหม่เนี่ย เป็นที่น่า ตื่นเต้นสำหรับ FC นะครับ แต่ผมคิดว่ามันมีอยู่ในหัวเราแล้วครับ มีอยู่ในหัวเราแล้วเรากะ พี่น้องก็อาจจะท่านได้หู ว่าสิมีผู้ใดมาเสริมบออะไรยังไงนะครับ เพราะว่า มีเพชรเม็ดงามหลายๆเพชรเม็ดงามที่อยู่ในคำว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุ้มอยู่นะครับ เป็นที่น่าจับตามองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกะอยากให้ หุงเฮืองเหลืองเหลื่อมนะครับคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิเฮ็ดหยังขึ้นมาก็สร้างนะครับอยากให้เพิ่นสำเร็จแล้วก็ทะลุเป้าไปเลยทีเดียว นะครับ คลิปนี้ครับมาอัปเดตความคืบหน้านะครับ มาแสดงความดีใจกับพี่คำมอดนะครับกับพี่คำมอดและพี่เอ็ดดี้นะครับเอกเอ็ดดี้นะครับ ที่จะได้ ร่วมแสดงบ่ได้ร่วมแสดงหรอกเป็นตัวหลักพระเอก MV จากปากบอสโจนะครับ ขอบคุณช่องอังเปาลำเพลิน Official ครับเอียงเปานะครับ ได้ถ่ายไว้ นะครับ ก็ขออนุญาตนำคลิปจากช่องเล่านะครับ พี่น้องไปเบิ่งคลิปเต็มได้นะครับ <coughs> คือ พระเอก MV เพลงนี้เป็นซิงเกิล ใหม่ ที่กำลังจะปล่อย ของพี่แมนมณีวัน นะครับเมื่อยคักมักเมียเขา ผู้ชม นะครับ ณ ตอนนี้อยู่ทางแอปดำนะ อยู่ทาง TikTok เนี่ย 800,000 กว่า ทะยานสู่ 9 ล้าน เอ้ย 900,000 ทะยานสู่ 9 ล้าน ทะยานสู่ 900,000 และทะยานสู่ 1 ล้านวิวแล้วนะครับ 1 ล้านคนชม <coughs> ปล่อยมาประมาณ 3 มื้อ เป็นทำนองหมอลำนะครับ โจโจะม่วนม่วน ผมคิดว่าทำนองและดนตรีนี่นะครับ ทำนองและดนตรีชิ้นนี้ เอ้ย ดนตรีเพลงนี้ มันเหมาะสำหรับรถแห่อีหลีนะครับ เหมาะสำหรับรถแห่อีหลี เมื่อยคักมักเมียเขาอะนะครับ คือเพลงเนี่ยบ่ได้ไปว่าลาวไปแต่งใส่ผู้ใดอีหยังจั่งใดเด้ มันอยู่ในแผนโปรเจกต์ พี่น้องจำได้บ่ครับ ที่พี่แมนมณีวรรณมาเซ็นสัญญานะครับ ครั้งแรกบอสโจได้วางโปรเจกต์ไว้กับทีมโปรดิวเซอร์หลังบ้านท่านทนายเอนะครับ ทีมผู้บริหารนะครับ ว่าสิจัดโปรเจกต์นี้ก็คือ 3 เพลง ไปออกไปแล้ว 1 เพลงครับ นะครับ คนเมาก็มีหัวใจ แล้วก็เพลงที่ 2 ที่กำลังสิปล่อยวันที่ 18 พี่น้องจำไว้ดีๆ 18 มีนาที่จะถึงนี้อีก 8 มื้อนะครับ นั่นก็คือเมื่อยคักมักเมียเขา ใส่เสียงเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็สิถ่าย MV มื้อนี้วันที่ 10 นะครับ อยู่แถวการแถวงาน จังหวัดขอนแก่นนะครับ กะถ่าเบิ่งคลิปดีๆ กันครับ มีแน่นอนนะครับ มีแน่นอน เพราะว่านี่คือศิลปินเบอร์ต้นเบอร์ใหญ่กับทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ พี่แมนมณีวรรณ เมื่อคืนนี่พี่แมนมณีวรรณเล่นอยู่ทางเตาปูน งานอีสานลำเพลิน ป๊าด คนหลายดี ขึ้นประมาณตี 1 แม่นบ่ครับ ถ้าผมจำบ่ผิด ผมจำเวลาบ่ได้นะครับ ขึ้นดึกอยู่ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ของการแสดงเมื่อคืนนี้ โอ้โห คนล้นเลย แล้วแบบ FC ผู้ที่เพิ่นไป ผู้ที่ไปเที่ยวนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ วันเสาร์จะเหงาได้ไง อยู่ทางร้าน เขาเรียกว่ามีอารมณ์ร่วมกับการแสดงนะครับ สนุกสนานเพลิดเพลิน โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากนะครับ มีน้องนัทสุรศักดิ์นะครับ มีเพชรพลอยนะครับ แล้วก็พี่แมน น้องนัทสุรศักดิ์กับเพชรพลอยเนี่ย ถือว่าเป็นวงแบ็กอัพนะครับ ของพี่แมนมณีวรรณ ก็คือสะเดิดแบรนด์นั่นเอง นั่นคือเต็มวงนะครับ แล้วพี่น้องทางภาคใต้นะครับ ชลบุรีเอาอีกแล้วครับ ติดใจ ทางชลบุรีติดใจครับ พี่แมนมณีวรรณเต็มวงจัดไปอีกแล้วนะครับ จัดไปอีกแล้วเต็มวง ถ่าเบิ่งครับ โปสเตอร์มีมาแน่นอน พี่น้องทางอมตะนครชลบุรีนะครับ ถ่าเบิ่งมื้อนะครับ ติดใจคือแบบสไตล์พี่แมนมณีวรรณไหมนะครับ ลาวสิเป็นสไตล์นั้นนะครับ แบล็คอย่างเดียวผมครับ กิน Black Coffee แบล็คอย่างเดียว แต่ก่อนผมมักลาเต้ ผมมักสไตล์นม แบบนมๆมันๆ ครีมเทียมอะไรพวกนี้ แต่ผมสิเว้าก่อนอย่างเป็นความรู้เด้ ผมนะครับเคยได้ทานยา ลดไขมัน นะครับ ทั้งที่อายุเท่านี้หมอด่าเลยบอกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่นะ เราอายุเท่านี้แล้วไขมันขนาดเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องลดผมลดน้ำหนักได้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนได้ผมลดน้ำหนัก ภายใน3เดือน ผมลดได้ประมาณ12กิโล นะครับเดือนแรกลดได้8โลเลยนะครับการลดน้ำหนักคนนี่เป็นความรู้นะครับอาจจะเสริมคะแนนนึงการลดน้ำหนักคนเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเราเริ่มตั้งแต่ที่แรกมันจะลดหวบเลยลดฟึบแล้วมันจะค่อยๆนิ่งเพราะว่าร่างกายเราอยู่แล้วมันก็ค่อยๆลดลงไป นะครับผมควบคุมอาหาร นะครับเป็นหลักออกกำลังกายเสริม นะครับ ถ้าเราสมมุติไม่ควบคุมอาหารเราออกกำลังกายร่างกายเราจะใหญ่ขึ้นเพราะมันจะมีกล้ามเนื้อมันจะมีมวลกล้ามเนื้อเยอะขึ้น แต่ถ้าเราควบคุมน้ำหนักอ่ะเพิ่นก็บอกหมอก็บอกนะครับให้ ควบคุมอาหาร นะครับเยอะแล้วก็เสริมกับการออกกำลังกายส่วนใหญ่คนเฮาสิอ้างว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย มันอยู่ที่การควบคุมอาหารเยอะนะอันนี้คือหมอเพิ่นบอกว่านะครับเป็นความรู้กันเนาะบอกกล่าวกัน จังใดครับทั้งนี้ทั้งนั้นกะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ คำมอส นะครับเพราะว่า ถึงแม้เล่าสิพึ่งมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไม่ถึงเดือน นะครับ แต่ครับพี่น้อง เล่าเป็นคนที่มีดีในตัว เล่าเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับถ้าเบิ่งจากผลงานที่ผ่านมาด้านการแสดงด้านคำว่ามีศิลปินด้านคำว่าศิลปินแล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับ ซ้ำมีหนำซ้ำครับพี่คำมอดครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางวงสาวน้อยเพชรแพงนะครับเว้าจากันกับพี่ตุ้ยนะครับเล่าได้เว้าเรื่องราวที่เราเคยประสบพบเจอมา ทั้งพี่ๆคอนวอยนะครับทั้งแดนเซอร์ นะครับทุกองค์ประกอบกว่าสิมาเป็นคำว่าหมอลำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนะครับเราก็มีความคิดว่าครับพี่น้อง จะเจียด สิ่งที่พ่อแม่พี่น้อง FC นี่ให้มาเช่น มาไล่น้ำใจต่างๆนะครับเราก็อาจจะแล้วแต่เราสะดวกเช่นว่า อาจสิให้เป็น เงินบอกให้เพิ่นไปซื้อนะครับกับคงกับข้าวเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆหรืออาจจะซื้อเนื้อซื้ออาหารการกินนะครับมาให้นะครับซึ่งป๋าอำนาจ เรื่องเกี่ยวกับคอนวอยกับป๋าอำนาจเนาะนะครับพี่ชายบอโจเป็นคนควบคุมดูแลอยู่นะครับนี่ก็สิจัดการให้นะครับเราก็บ่ได้ไปได้อีหยังมากมายแต่ว่านี่แหละครับคือเขาเอิ่นว่าคนมีคุณภาพ เขาเอ่นว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน ประสบการณ์ที่เพิ่นเคยพบเจอมานะครับ เพิ่นอ่านออกอ่านสอด นี่แหละเขาเอ่นว่าเฮ็ดนำพ่อก่อนำครูนะครับย่างยงยงไปเจ้าบ่ฮู้ดอกว่าทางที่เจ้าย่างไปเนี่ยก่อนที่เจ้าไปถึงเส้นชัยเนี่ยเจ้าสิพ้อหยังนอกเสียจากว่าเจ้าสิย่างนำก้นผู้ใหญ่ ผู้เพิ่นย่างเป็นทางไปแล้ว เพิ่นย่อมสิฮู้ว่าทางเส้นนั้นมีอุปสรรคอะไรบ้าง มีหลุมมีบ่อหยังแหน่ควรสิหลบหลีกหนีจังใดเฮาควรสิรับมันได้จังใดนะครับ นี่แหละครับ คันซั้นเขาบ่มีครูดอก คันซั้นเขาบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่ดอก ถ้าซั้นเขาบ่มีผู้พาสร้างพาย่างพาเฮ็ดดอกครับ นะครับ คือจั่งกับบอสโจลาวเฮ็ดเห็นบ่หลายคนหลายท่านย่างนำนะครับ มันก็เป็นคือลาวว่าเพราะลาวพ้อมาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ศิลปินสู่คนนะครับพี่คำมอสนะครับยินดีนำนะครับ ผมตัดคำว่าเพิ่งเข้ามานะครับ เพราะว่าผมคิดว่าลาวมีดีในโต อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ขอให้ลาวรุ่งเรืองเหืองเหือมไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮา FC เฮาก็ดีใจนะครับขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปจากขอบพระคุณช่องพี่อังเปาอังเปาลำเพลิน Official นะครับตัดส่วนหนึ่งมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนะเพื่ออรรถรสนะฮะและกาวันที่ 12 ก็อย่าลืมกลุ่มปิดครับสนับสนุนองค์กรสาวน้อยเพชรแพงมีศิลปินนำเชิญแพงวันและก็ศิลปินจากทางพี่น้องทางสปปลาวนะครับเจ้าของผลงานเพลงบางเมียเขาเอ้ยอีหยังวะแม่นบ่นั่นแหละครับ40กว่าล้านวิวนะครับแล้วก็มีโชว์พ่อโจกับน้องหญิงนะครับสิเป็นมือใดนะครับก็อย่าลืมทักไปที่สาวน้อยเพชรแฟนเพจนะครับเริ่ม 12 ถึง 20 นะครับ9มื้อ999 บาท ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตเรื่องหนังภาพยนตร์นี่ยังจังใดสิมาบอกกันต่อ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องทีมงานขอบตาดำสวัสดีครับ ไปเบิ่งคลิปกันครับ
ฮะเมื่อไปทายอยู่ขอนแก่นอยู่แถวงานเดี๋ยวเขาสิปักหมุดหมองดึงเจ้าเขาคุ้มแล้ว
เพลงผู้ใดอ้าย
พี่ไอ้แม่นเมื่อยครับบางเมียเขาเลย
โอ้
ปล่อยวันที่18
18
นี่จะเป็นพระเอก
เป็นพระเอก
เป็นพระเอกครับเอ็ดดี้อยู่เอ็ดดี้
มาคืนยากสิแต่งรอติบัดเนี่ยเว้ยเอาสิคือตลก